เจมมูฟ ฟีท อินโซล แผ่นรองรองเท้าลดแรงกระแทก และรองรับอุ้งเท้าจากเจมม่า ออกแบบให้มีส่วนโค้งรองรับกับอุ้งเท้า เพื่อการทรงตัวที่สมดุลและปลอดภัยในทุกอิริยาบถ การยืน การเดิน การวิ่ง มีหยกดำเซอร์เพนไทน์แผ่รังสีอินฟราเรด ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นอันตราย ลดการสะสมของแบคทีเรียและเชื้อรา และลดกลิ่นอับ มีสปริงรองรับ สิบหก จุด รองรับแรงกดทับ แรงกระแทกที่มีผลต่อข้อต่อ หลัง และฝ่าเท้า เพราะปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในคนที่เดินเยอะ ปวดเข่า ข้อต่อ หลัง อาการบริเวณคอบ่าไหล่ โรครองช้ำ โรคนิ้วแม่เท้าเอียง และการหกล้มบ่อย เจมมูฟ ฟีท อินโซล แผ่นรองรองเท้าสามารถลดอาการปวดกล้ามเนื้อเท้า และลดอาการเมื่อยล้าได้ถึง สามสิบสี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ รองรับโดยองค์กรทดสอบทางคลินิกแห่งชาติประเทศเกาหลีใต้ สนใจ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Gemma by เอ็ม เอ็ม บี หรือและแอดไลน์ ไอ ดี แอท สามสี่หนึ่ง เอ วาย อี เอ็น อาร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอท่านได้เลยค่ะ